ประภาคาร เรือ ห่วงยางชูชีพ กัปตันสามารถบังคับเรือไปบนมหาสมุทรได้อย่างอิสระ มาสัมผัสประสบการณ์ไปด้วยกันดีกว่า
สวัสดีครับ โปรดช่วยผมเลือกเรือที แพ้ เราไปกันเลย กัปตันตัวน้อย
กัปตันกีกี้ เจ้าหญิงเงือกถูกเจ้าปลาหมึกยักษ์จับตัวไป คุณหาพวกเขาเจอไหม
ผมจะหาเจ้าหญิงเงือกให้พบ
ไปตามแผนที่เพื่อหาเจ้าปลาหมึกยักษ์และช่วยเจ้าหญิงเงือก
กดปุ่ม เจ้าหญิงเงือกกำลังรอเราอยู่ ไปกันต่อ เจ้าหญิงเงือกกำลังรอเราอยู่ ไปกันต่อ โจรสลัดมาแล้ว เรามาปราบเขากันเถอะ ผมจะมารับคุณ เรามาแตะระเบิด
ผมจะกลับมา
คุณได้โจรสลัดแล้ว เยี่ยมมาก